ทุกคนดูนี่ดิ RoyalEnfield Bullet Trail ห้าร้อย นะครับ เอ บี เอส ปี สองพันสิบเก้า คันนี้พิเศษมากๆครับ วิ่งแค่ เก้าร้อย เก้าสิบแปด โลเท่านั้นนะฮะ ก็ตีไป หนึ่งพัน โลนะท่านผู้ชม โคตรใหม่นะ สภาพบอกเลยว่าโดยรวมสวยเดิมนะครับ ทุกจุดกันเลยทีเดียวนะครับ นะ ก็ตัวนี้จะเป็นทรงแบบเดียวกับคลาสสิกนะ ก็จะได้ถังมาเป็นสีโครเมียมนะครับ บังโคลนนะครับ สีเงาแบบนี้นะครับ ยางก็ยังใหม่ๆนะ แบบเป็นกึ่งแบบทางเรียบแล้วก็ทางฝุ่นขี่ทางฝุ่นขี่ได้ดีนะครับ แต่งมาก็มีกาดไฟหน้านะครับ นะเดี๋ยวมาดูเลขไมล์นี่ นะ คือใครที่สนใจสายคลาสสิกจ๋าๆเนี่ย ผมบอกเลยว่าตัวนี้เหมาะมากนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบแปด โลเท่านั้นนะครับนะ แล้วก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะ แล้วก็ที่สำคัญครับ เอ บี เอส นะ สตาร์ทแชร์เดียวติดนะ นี่มีคันสตาร์ทเท้าให้ด้วยนะท่านผู้ชมนี่ นะ เครื่อง ห้าร้อยซีซี โคตรใหญ่โคตรมันนะครับท่านผู้ชม ฟังเสียง นี่รอบเดินเบา อื้อหือเสียงแบบโคตรเร้าใจนะครับนะ ที่สำคัญคันนี้นะครับ เดิมๆให้ขาตั้งคู่มาด้วยท่านผู้ชมนะนี่ฟืบ ไปเนี่ยเอาอย่างไงล่ะหล่อเท่นะครับ เป็นเบาะตอนเดียวนะครับ มีแหลกหลังมาให้เรียบร้อยนะครับ มาเดี๋ยวมาดูส่วนสูงผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะถ้านั่งก็จะประมาณนี้นะครับ เวลาขี่ก็จะประมาณนี้นี่ นะก็เกือบจะกึ่งแบบเป็น cruiser แล้วนะ แต่ว่าถ้านั่งมันก็ยังไม่เป็น cruiser cruiser จะแบบไปอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะอยู่กึ่งกลางนะครับสำหรับราคาหน้าร้านเราเปิดเพียงครับผม หนึ่งแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมซื้อสดลดได้อีกนะ แล้วก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ ตัวนี้ใช้เงินดาวน์ค่อนข้างสูงนิดนึงก็อยู่ประมาณ สามหมื่น up นะครับ เพราะว่ายอดจัดจะให้ค่อนข้างน้อยนะ เนี่ยมาดูฝั่งทางด้านนี้ นะ นะ ปกติเครื่อง ห้าร้อยเนี่ยมันจะไม่มี เอ บี เอส นะ แต่ว่าจะมีเป็นปี สองพันสิบเก้า ขึ้นไปนะครับ ก็จะมี เอ บี เอส มาให้ก็ถือว่า ถือว่าแจ๋วเลยนะครับ เป็นระบบ อ่าเขาเรียกว่าช่วยเหลือในการขับขี่นะครับนะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะ สายด่วนโทรครับ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หก เก้า สี่ เก้า หก เก้า หรือ add ไลน์ครับ V A K Y D O M O N นะครับแล้วเราตั้งอยู่วงเวียนพระรามห้า นนทบุรีนะครับ ใครที่สนใจคันนี้นะครับ ซื้อสดนะฮะลดได้นะครับท่านผู้ชมนะ ขายได้ขายนะครับ ต่อรองกันเข้ามานะครับนะส่วนใครที่อยู่ต่างจังหวัดไม่ไม่สามารถสะดวกเข้ามาดูนะ สามารถ call วิดีโอได้นะครับ แล้วก็มัดจำกันเข้ามานะครับ จะส่งรถให้ที่เหลือเก็บปลายทางได้นะครับ ลากันไปกับ Bullet Trail ห้าร้อย ปี สองพันสิบเก้า เอ บี เอส นะครับ หนึ่งแสนเก้าพัน บาท ไม่แค่ เก้าร้อย โลเท่านั้น เจอกันคลิปหน้าครับผม